เน่ นี่มึงอย่าบอกนะ ว่าลูกมึงก็ติดโรคมาจากมึงเนี่ย สกปรกอีทุเรศแน่มึงเอามือมาปิดปากกูเนี่ยกูจะติดโรคจากมึงไหมฮะอีพวกโรคร้ายมึงออกไปเลยนะออกไปจากร้านกูเลยไป สกปรก
เฮ้ยดูสิกินยาต้านไวรัสด้วยอ่ะต้องติดเชื้อตั้งแต่เด็กแน่เลยอ่ะ
นั่นดิดูร่างกายก็ผอมผิวก็ดำติดเชื้อทั้งแม่ทั้งลูกแน่เลยอะ
กูจะติดโรคจากมึงไหมฮะอีพวกโรคร้าย
แม่ ยาที่แม่ให้ผมกินไม่ใช่วิตามิน แต่เป็นยาต้านไวรัสใช่ไหมแม่ ผมได้ยินนะเขาพูดมาแบบนี้ แม่บอกผมมาเถอะ ทำไมพวกนั้นเขาถึงดูรังเกียจผม ผมเป็นโรคอะไรกันแน่ ทำไมเขาถึงดูขยะแขยงผม แม่ แม่บอกผมมา แม่ ผมเป็นโรคอะไรผมเป็นโรคอะไรกันแน่โรคอะไรแม่ ทำไมเขาถึงดูขยะแขยงผมแม่บอกผมมา แม่บอกผมมา ผมเป็นโรคอะไร แม่บอกผมมา แม่
ตอนนี้คนไข้ตั้งครรภ์อยู่นะครับ แล้วเราก็พบว่า ตอนนี้คนไข้ เป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ครับ ผมเข้าใจคุณนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับได้ แต่ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ยังมีคนอื่นอีกตั้งมากมาย ที่กำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกับคุณอยู่
หนูต้องทำยังไงคะ หนูยังเด็กอยู่เลยนะคะคุณหมอ
ผมรู้นะครับ ว่าตอนนี้คุณกำลังสับสน แต่ คุณมีทางเลือกนะครับ
ทางเลือกอะไรคะ
คุณสามารถที่จะ ยุติการตั้งครรภ์ได้ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ
แต่หนูอยากเก็บเด็กไว้ค่ะ
แต่คุณ ต้องคิดถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับลูกของคุณนะครับ เพราะว่าลูกของคุณ อาจติดเชื้อ HIV จากคุณได้
แล้วฉันต้องทำยังไงคะคุณหมอ ฉันไม่อยากให้ลูกฉันเป็นอะไรอะ
คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมเข้าใจแล้วครับ งั้นเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน คุณยังมีผม และมีทีมแพทย์อีกตั้งมากมาย ที่พร้อมจะดูแลคุณและลูกของคุณครับ
หมายความว่ายังไงคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ คุณจะมีเชื้อ HIV อยู่ แต่ผม มีวิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยง ที่จะติดเชื้อไปสู่ลูกของคุณได้นะครับ ผมจะให้ยาต้านแก่คุณตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วพอถึงเวลาคลอด ผมก็จะผ่าคลอดให้กับคุณ เพื่อลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยมากที่สุดครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับ งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
วันนั้น ฉันได้เรียนรู้ว่า ชีวิตไม่ได้จบลง เพียงเพราะได้รับการวินิจฉัย ว่าติดเชื้อ HIV ฉันยังมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขได้ ฉันจะต่อสู้เพื่อตัวเอง และลูกของฉัน ฉันจะไม่ยอมแพ้
พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะทำให้เขาเห็นว่าเรายังยิ้มได้ลำบากแค่ไหน จะไม่ให้ลูกเห็นน้ำตา
ได้เวลากินวิตามินแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ
ครับ
ฉันมั่นใจในตัวเอง จะแบกทุกฝันและความหวังไป เพื่อชีวิตของลูกสุดหัวใจ
แม่ทานยาต้านไวรัส จนตอนนี้ สามารถควบคุมไวรัสได้แล้ว โอก็ไม่ได้เป็นผู้อยู่ร่วมกับ HIV อย่างที่ใครเขาว่าหรอกนะลูก ยาที่ลูกกินทุกวันน่ะ คือวิตามินจริงๆ ไม่ใช่ยาต้านไวรัส
ผมขอโทษครับแม่
มีแค่ลูกเท่านั้นก็พอจะขอมอบความรักให้ลูกตลอดไป จะเป็นอย่างไรจะทำให้เขาเห็น
โอไม่ต้องกังวลไปนะ โอสามารถเรียนหนังสือ เล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็มีความฝันเหมือนเด็กคนอื่นได้
ปัจจุบันนะครับ HIV จากแม่สู่ลูกสามารถควบคุมได้ครับ หากแม่ที่อยู่ร่วมกับ HIV เข้าสู่กระบวนการการรักษา ก็จะสามารถยุติการส่งต่อเชื้อสู่ลูกได้ครับ ประเทศไทยของเรานะครับ เป็นประเทศแรกของโลกที่สามารถยุติการส่งต่อ HIV จากแม่สู่ลูกครับ
Action Project.